มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี สมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม มูลนิธิเพื่อสังคมไทย สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม ร่วมจัดโครงการสานฝันอาชีพครั้งที่สาม ร่วมกับโรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย
ขายลูกชิ้นพี่
ทำไมอ่ะ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่ก็ได้พี่แต่สิ่งที่เราต้องการอ่ะ คือความสะอาดและสดใหม่ ถ้าของเราสดและสะอาดจริงอะพี่ ผมคิดว่ายังไงก็มีลูกค้ากลับมากินอยู่ดีอะพี่ เพราะเรื่องคุณภาพ และสินค้าของเราอะ มันก็ไม่ได้ด้อยนะพี่
มันสะอาดใช่ไหม
ใช่สิพี่มันก็สะอาดอยู่แล้ว
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อไม่ใช่ลูกชิ้นไก่ ไม่ต้องสงสัยได้ไหม
ถึงเราจะไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยหรือป้ายหน้าร้านแต่เราขายด้วยความจริงใจนะพี่
เอาหน้าออกจากเตา เอาสี่ไม้ใช่ไหมครับ ใช่
ถ้าเราลองเอาลูกชิ้นมาดัดแปลงดูอ่ะพี่ ผมคิดว่าถ้าเรามาดัดแปลงมันก็จะกลายเป็นไม่เหมือนคนอื่น แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นลูกเล่นของทางร้านเราได้ด้วย และ ผมคิดว่ามันจะเพิ่มมูลค่าของลูกชิ้นไปมากขึ้นด้วยครับพี่ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาก็ได้พี่แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องการลูกเล่นของทางร้านเราได้ด้วยถึงเราจะไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยหรือมีป้ายหน้าร้าน
อ่ะ ทั้งหมด สี่สิบบาทครับ
แต่เราว่ามันจะเพิ่มมูลค่าของลูกชิ้นไปมากขึ้นด้วยครับ
ไม้ละสิบ สแกนนะครับ
ลูกชิ้นน่ะ ทุกๆร้านมันก็เหมือนกันแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันน่ะ มันคือน้ำจิ้มและลูกเล่นวิธีการขายนะพี่
เฮ้ย ใช้ได้นะ ใช้ได้แจ๋วเลย
รู้สึกเอ่อหลังกินนะทำความรู้สึกหลังกินครับ
อร่อยดีครับ แต่ว่าคนเยอะไปหน่อย